ค่ำมาแลงมาก็ออกหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ วิถีไทบ้าน วิถีอีสาน วิถีไทอุบลครับ ใส่เบ็ดปลาไหลกับเซียนอาจคือเก่าครับ ลงท่งพี่น้อง แถวนี้แม่นเบิด แถวนี้หม่องปลาไหลครับ เพิ่นบ่เฮ็ดนา มันบ่คุ้มค่าครับ หญ้าขึ้น พอหญ้าขึ้นแล้ว มันก็เป็นหม่องอยู่ของปลาไหลครับ
เอฟซีพ่อหมานครับ มาหาอยู่หากินครับมื้อนี้
ครับ มื้อนี้นำไฮ่นา
มื้อนี้มาเล่น
ครับ
กลางไฮ่นาครับมื้อนี้
เล่นกลางไฮ่นาแล้วก็หนองน้อย
แม่น
หนองน้อยแบบนี้ล่ะพี่น้องครับ นะ หนองน้อยแบบนี้ สมัยเฮามาขุดเอี่ยนแล้วก็ได้ปลาค่อใหญ่นั่นล่ะครับ หนองนี้ครับ ตะเว็นกำลัง
ตกดิน
ส่ำ 5 โมงกว่าๆ นี่ล่ะนะครับผม พอดีใส่ไว้ตะเว็นหลาย มันปลาน้อยมาวนเหยื่อ มาตอดเหยื่อ
แม่น
ครับ เหยื่อเฮาก็เหยื่อครอบจักรวาล
คือเก่านะครับ
คือเก่าครับ ไส้เดือนพี่น้อง
ไส้เดือน
ไส้เดือน ไส้เดือน พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ เพราะว่าเฮาก็หาอยู่หากิน บ่ได้หาซื้อหาขายครับ นี่ละนะครับ บัดนี้เล่นหนองเด้อครับเด้อ ลงหนองสาน้อยครับ เอา ลงหนองสาน้อยครับ วิธีการใส่ก็คือเก่าล่ะนะครับผม ใส่นำฝั่งครับ นำหนองนี่จะใส่นำฝั่งเด้อครับ นำสาเด้อ ใส่นำฝั่งครับ แหวกหญ้าลงให้ฮอดดิน แล้วก็เอามือ ถ้ามีฮากหญ้าฮากหยังก็เอามือดึงฮากหญ้าขึ้นจักหน้อยหนึ่ง เพื่อให้ปลาไหลเขาหาเหยื่อได้ง่ายครับ ถ้ามีหญ้าเน่าอยู่หน้าดิน เฮาก็กวาดออกแหน่จักหน่อยหนึ่งครับผม แต่ว่าทางเทิงบ่ต้องเอาออกกว้างแฮงครับ เอี่ยนมันจะตื่น ปลาไหลจะตื่นนะครับผม เอาส่ำนี่ล่ะนะครับ เสียบเหยื่อแล้วก็เอามือข้างหนึ่งนะครับ ส่งเหยื่อลงให้ฮอดหน้าดินครับ เพราะว่าเฮามาใส่ในที่ที่ฮกครับ มันมีเครือหญ้าเครือหยังอะนะ ลางเทื่อเหยื่ออาจจะไปข้องอยู่นำเครือหญ้าบ่ถึงหน้าดินครับ เฮาก็ต้องเอามือข้างหนึ่งส่งเหยื่อจนฮอดหน้าดิน ไปวางไว้หน้าดินเลยนะครับผม เป็นเสร็จพิธีนะครับ ขี้กระเดือนอันใดก็ได้เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นขี้กระเดือนแบบคดๆ โตคดๆ โตดำๆ นะครับผม
ได้เบิดครับ
หรือว่าอาจจะเป็นขี้กระเดือนใหญ่ก็ได้เนาะ อาจเนาะ
แม่น
แต่ว่าแถวนี้มันหายากครับ ขี้กระเดือนใหญ่ครับ
มันขึ้นอยู่ในพื้นที่นำ
ขึ้นแต่ละกับพื้นที่ ขอให้เป็นไส้เดือนนั่นแหละนะครับ บางหม่อง
ไส้เดือนแนวใดก็ได้ครับ ได้เบิดครับ
ขอให้เป็นไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ไส้เดือนน้อย ไส้เดือนใหญ่
แล้วแต่หม่องใดมีไส้เดือนใหญ่ ไส้เดือนน้อยจังซี้นะ
ใส่ได้เบิดครับ
ครับ เอา ถ้าเป็นนำหนองสา เขาสิหากินหน้าดินครับ เขาสิอยู่นำฝั่งเด้ เขาจะบ่อยู่กลางสาเด้ ปลาไหลจะบ่ลงกลางสาคือไฮ่นาเด้ ถ้าเป็นไฮ่นาเฮาใส่ในกลางไฮ่นาก็ได้ครับ อันนี้เป็นสระนะครับผม เฮาก็ใส่ในริมสระครับ เวลากลางคืนปลาไหลเขาก็จะหากินนำริมสระครับ เอา แถวนี้แม่นเบิดแท้พี่น้อง นี่ป่าหญ้าจั่งซี้นะ ป่าหญ้ารกๆ ส่วนแถวนี้เพิ่นไถครับ เซียนต่ำเพิ่นสิดำนาบ่ เพิ่นไถไว้ครับ หรือไถให้มันแปน นี่คือสาเด้อครับ ใส่ฮิมสาจะใส่นำฮิมครับ แต่ถ้าเป็นไฮ่นา เฮาสิใส่นำกลางไฮ่นาครับ ถ้าเป็นไฮ่นาแบบนี้นะครับผม หมากเบ็ดก็แล้วแต่เฮาสิมีครับ หมากเบ็ดน้อยก็อยู่ คันกินครับ หมากเบ็ดใหญ่ก็อยู่ เพราะว่าการกินเหยื่อของปลาไหลนี่ เขาสิดูดไส้เดือนเข้าไปในปาก ถ้าตัวน้อยหลายมันก็บ่กลืนนะครับ คาอยู่นำปาก พอคาอยู่นำปากแล้ว ปากปลา ปากกบ ปากเขียด เขาจะบ่มีความรู้สึกเด้ นะฮะ เขาจะบ่มีความรู้สึกครับ เขาสิดิ้น เขาสิดึง ลางเทื่อดึงจนปากฉีก ปากขาดพุ้นเด้ แต่ถ้าเขากลืน เขาจะบ่ดิ้นครับ เพราะว่าหมากเบ็ดจะไปเกาะนำคอนำคางกระไตเขานั่นนะ ถ้าเลยหัวลงไปนี่คือหมานครับ ปลาไหลถ้ากินเหยื่อแล้วก็ติดเบ็ด เขาสิดิ้น เกี่ยว เขาสิเอาหางเกี่ยวหญ้าครับ ลางเทื่อเกี่ยวจนเจ้าของตุยพุ้นเด้ ปลาไหลครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ ผักแว่น กินกับแกงหน่อไม้ กินกับซุปหน่อไม้ครับ ผักแว่น ถ้าผักแว่นขึ้นคือมีฝุ่นมีหยังอะนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ครับ บางพื้นที่ของบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ผักแว่น ใส่ไว้บ่ทันได้พอใดครับ นี่ บ่ทันได้เมิดสำเร็จพี่น้อง ใส่ไว้ครับ เนี่ย เบ็ดผม 10 กว่าหลังครับ เบ็ดเซียนอาดอีก คันนี้ดึงแล้วครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่ นี่ ดึงแล้วครับ ลักษณะนี้นะฮะ นี่คือปลาไหลนะครับ ปกติคันเขาจะตรงครับ นะ อันนี้เขาดึงไปแล้วนะครับ ผมสิเบิ่งก่อนว่าอยู่หรือบ่นะครับผม อาจจะเป็นปลาไหลน้อยจังซี้นะ นะฮะ อึ๊บ อันนี้ปลาไหลแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะอยู่หรือเปล่า พี่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย คือกินไวแท้นะฮะ ถ้าคนบ่กวนนะฮะถ้าคนบ่กวน อาจจะมีโอกาสกินเร็วครับ นี่บางทีล่ะตะเวน บ่ทันได้มืดเด้พี่น้องนะฮะบ่ทันมืดครับกินแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะฮะ มาต้องมาเบิ่งกัน อึ๊บ เราต้องมาดูกันอีกว่าอยู่ไหมหรือว่าดึงไปของสินะ อาจจะดึงไปของครับ นี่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  อยู่นี่ ปลาไหลครับ ปลาไหลปลาไหลนี่ นี่ นี่อยู่ครับอยู่ โอ้แหกหมานแหกหมานแหกหมานครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งก่อน ถ้าเหยื่อเขา ขาดเฮาก็สิได้ใส่เหยื่อใหม่ครับ นะดึงไปแล้วครับเห็นบ่ แน่นเลยเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนว่าอยู่บ่ครับ อึ๊บ บางเทื่อเขาก็ดึงไปเฮ้าอยู่พี่น้องอยู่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 นี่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  นี่เขาสิเกี่ยวแบบนี้ครับนี่นี่ เขาจะเกี่ยวแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ย ปลาไหลเนี่ยนะอยู่อยู่ครับโอ้ยตะเวนบ่ทันตกดินพี่น้องบ่ทันได้ค่ำครับ เห็นบ่ นะ อยู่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  อันนี้คือแน่นอนเลย อึ๊บ นี่ อยู่อยู่อาร์ต เซียนอ่านหาเบ็ดครับโอ้โหดหลายไม้นี่ครับเบ็ดเสียครับ บ่ทันได้ค่ำเด้พี่น้องนะฮะ บ่ทันได้ค่ำ ได้ละ2ตัวครับปลาไหลแต่ว่าเบ็ดของอาจ นะฮะเสียครับเบ็ดเสีย เบ็ดเสียเบ็ดน่าจะเป็นหลังแรกเนาะอาจเนาะ เบ็ดหายครับบ่ฮู้ว่าปลาคอใหญ่ดึงหรืออีหยังนะครับผม สานี่แหละนะครับ เบ็ดขั้นเบ็ดก็สิปักเลิกอยู่ตัว ดึงไปเลยครับเทิงขั้นเลย เอาเราจะมาปักไว้ใหม่ครับ ดึงอีกแล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่ ลักษณะการกินเบ็ดของปลาไหลจะเป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย อะไร เขาสีดึงยืดยืดยืดครับตรงมีแต่จำลงเรื่อยๆนะ แต่บ่ฮู้ว่าจะอยู่หรือบ่เดี๋ยวผมจะเบิ่งก่อน นี่ลักษณะนี้อยู่นะครับอยู่นะครับ อยู่นะนี่เห็นบ่ นี่ลักษณะนี้อยู่เด้นี่ การกินเบ็ดของปลาไหลครับ อยู่ครับอยู่พี่น้อง รอบดึก
ครับ
โอ้ ตัวงามบ่อาจ หนองใหญ่ครับหนองใหญ่ หนองเกินบอนบ่
แม่นปลาบอน
ปลาบอนปลาบอน โอ้
ล็อกไว้ก่อนเพิ่น
ล็อกไว้ล็อกไว้
กินบ่เลิก
บ่เอาขึ้นมา อยู่ ต้องยามให้ถืกช่วงครับลางเทื่อมาบ่ถืกช่วงเขาก็หลุดนะ มาถืกช่วงเขากินเขากำลังดิ้นเขาก็ได้ครับ เอาไปคลองดีเถอะเด้
แม่น
เอาไปคลองดีขนาด เสียนาดกำลัง ปลดครับดึงเลยดึงออกมาเลย ยามกลางคืนครับกลางคืน นี่ เรียบร้อยเลยโอ้เอา ปลาไหลครับสวยๆใส่นี่สวยครับสวยสวยสวยต้มกระแสบครับผัดก็ได้ครับใส่นี่ อ่ะ
ตัวน้อย ตัวน้อย
มึงจะดึงบกโป่งแห้งไหม ดึงบกโป่งแห้ง
โอ้ย บอกหลายเอ้ยมาถือเบ็ด
เอา มันจะกินได้ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ เอาได้กี่ดอก
ได้อยู่ครับ ตัวนี้ผมสิปลดเด้ มันกินบ่เลิก
บ่เลิกแม่นบ่
บ่ครับ
ปลดเอา
ปลดแล้วก็ใส่ใหม่
อีกหลังหนึ่งนะครับผม โอ้มักอยู่ป่าหญ้า
แม่น
มักอยู่ป่าหญ้า เอ้ย มักอยู่ป่าหญ้าพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่พอได้เป็นกับข้าวกับน้ำอยู่คันเฮามาหาครับปลาไหล
เลิกครับตัวนี้
เลิกแม่นบ่ คันเลิกเฮาสิจูดสายครับ ดึงอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่ครับหลังนี้ครับ
ตัวน้อย ตัวน้อย
มึงจะดึงบกโป่งแห้งไหม ดึงบกโป่งแห้ง
โอ้ย บอกหลายเอ้ยมาถือเบ็ด
เอา มันจะกินได้ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ เอาได้กี่ดอก
ได้อยู่ครับ ตัวนี้ผมสิปลดเด้ มันกินบ่เลิก
บ่เลิกแม่นบ่
บ่ครับ
ปลดเอา
ปลดแล้วก็ใส่ใหม่